Good morning ค่ะทุกคนวันนี้เช้าวันเสาร์ที่สดใสนะคะแดดจ้ามาก เจสซี่มี plan บินไปตุรกี Istanbul นั่นเองเราจะไปอยู่ที่นู่นประมาณ สิบเอ็ด วัน กับ สิบ คืน นะคะ หรือหรือ สิบสอง วัน สิบเอ็ด คืนเนาะเออคือเราไม่ได้อยู่คริสต์มาสที่นี่นะคะ เพราะว่าเราจะไปเจอผู้ชายที่ประเทศตุรกีค่ะ แบกไปเลยค่ะ คนเดียวกระเป๋า สามสี่ ลูก ฟินมากเลยนะคะ เรามารอรถเมล์นะคะ อีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวรถเมล์จะมา เดี๋ยวจะไปดูกันว่าทริปตุรกีครั้งนี้เนี่ย จะ เป็นอย่างไรนะคะ
A few moments later.
สวัสดีค่ะทุกคน JJs Tagebuch นะคะ วันนี้เนี่ยพาไปเที่ยว Istanbul ที่ประเทศตุรกีนะคะ เป็นเวลา สิบเอ็ด วันเนาะ ช่วงคริสต์มาสพอดีเลย เราบินคนเดียวอีกแล้วทุกคนบินจากประเทศโปรตุเกสนะ จะบอกว่าตมน่ารักมากเลย ชอบชอบตมของประเทศโปรตุเกสมากค่ะ เขา friendly มาก เขามีการบอกด้วยนะว่า อย่าลืมกลับมากลับมาใหม่อีกนะ เออ อยู่ตั้ง ร้อยยี่สิบ วันเนี่ย กลับมาเที่ยวใหม่อีกนะ คือน่ารักมาก แต่ว่าสายการบิน Turkish Airlines เขาค่อนข้างที่จะถามเยอะนิดหนึ่งค่ะ <laughs> เนาะว่าเจสซี่ไปอยู่ที่เอ่อ Istanbul กี่วัน แล้วก็กลับไทยเมื่อไหร่ ขอดูตั๋วกลับไทยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคเราก็มีพร้อมก็ให้เขาไปนะคะ แต่เดี๋ยวพอถึง Istanbul เนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวว่าตมเข้าง่ายหรือเปล่าของตุรกีนะ แต่ตอนนี้เนี่ยก็คือแปลกอย่างหนึ่งก็คือสนามบินปอร์โตประเทศโปรตุเกสของ International Flight เนี่ยเจสซี่หา เขาเรียกอะไรอะ Time Schedule ไม่เจอค่ะ เป็นหน้าจอแสดงเที่ยวบินนะคะว่า อืม เที่ยวบินนี้บินกี่โมง delay หรือเปล่าหาไม่เจอหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ แต่ว่าถ้าเป็นอายุโรปบินไปยุโรปด้วยกันหาเจอนะคะ ก็ gate ก็มีประมาณ สี่ห้า gate แค่นั้นเองของ international flights เนาะ เดี๋ยวเจสซี่จะไปเจอผู้ชายที่ตุรกีนะคะ ผู้ชายจะไปรอรับที่นั่นเนาะ แต่ว่าผู้ชายถึงก่อน แต่ว่าบินวันเดียวกัน แล้วก็ถึงดึกด้วยนะทุกคนเกือบเที่ยงคืนนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราจะไปโรงแรมอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีก สี่ ชั่วโมงค่ะ เวลาบินใช้เวลา สี่ ชั่วโมง บ๊ายบาย
Two hours later.
ตอนนี้เจสซี่ถึงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะต้องเอากระเป๋า แล้วก็เดินไปผ่านตมนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยผู้ชายของเรายังไม่ถึงเลย เนื่องจากว่า flight จากเยอรมัน delay นะคะ เราก็จะต้องรอเขาจนถึงตีหนึ่งเลย ตอนนี้ห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งนะคะ เดี๋ยวขอเวลา ไปล้างหน้าอะไรก่อน เพราะว่าง่วงนอนมากเลย ขอเวลา เอากระเป๋าก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ อาหารไม่อร่อยเลยทุกคน มันเป็นไก่แล้วก็มีชีส ตอนเนี้ยคือ หิวมากๆเลยนะคะ โอ้ยสี่ชั่วโมง ถือว่าก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ แต่คุณชายเราเย้ยเราค่ะ เพราะว่าคุณชายเราได้นั่ง business class นะคะ เนื่องจากว่า over booking นั่นเอง เขาก็เลยโดนอัปเกรดไปนั่ง business นะคะ ส่วนเรานั่ง economy ยาวๆไปค่ะ เจสซี่มาถึงแล้วก็สนามบินใหญ่แต่ว่าช่วงนี้คนน้อยมากเลย เขาน่าจะไปเอ่อคริสต์มาสกันหรือเปล่าเลยไม่ค่อยมีคนเดินทางนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปรับกระเป๋าก่อนนะ ไม่รู้ว่ามาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ครั้งที่สองกลับมา Istanbul นะคะ ครั้งแรกเรามาเปลี่ยนเครื่อง แต่ครั้งนี้เรามาเที่ยว เราก็เลยจะต้องเดินหาที่ ที่เขาโหลดกระเป๋าเราก่อนเนาะอืมโอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
A few inches later.
ตอนนี้รับกระเป๋าแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืน ยี่สิบสามนาฬิกาเนาะ ทีแรกอะเจสซี่จะบอกว่าสนามบินมันใหญ่ใช่ไหม แล้วมันมีเอ่อตมอะสามโซน คือโซนแรกเป็นของ business class แล้วก็โอเคเดินผ่านไป แล้วทีเนี้ยโซนที่สองมันเป็นของอ่าคนคนตุรกีเนอะที่ที่เป็นสัญชาติตุรกี แล้วเจสซี่เข้าไปเจสซี่ไม่รู้ไง แล้วทีนี้เอ่อตมผู้หญิงเขาก็เลยบอกว่าตรงนี้เฉพาะผู้ถือพาสปอร์ตของตุรกีเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็เลยถามเขาว่าแล้วเราจะต้องไปที่ตรงไหนนะคะ เขาก็บอกว่าให้เดินไปอีกประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วเนาะ แล้วเจสซี่ก็ไป คนเยอะมากเลยตมที่นี่ไม่ถามอะไรเลยค่ะ ส่งแค่พาสปอร์ตแล้วก็ boarding pass เขาก็ปั๊มเลยค่ะ ไม่ถามไม่ดูไม่ดูตั๋วกลับด้วยนะคะ ไม่รู้เป็นเพราะว่าเจสซี่บินมาจากประเทศโปรตุเกสหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้คือเจสซี่จะต้องรอแฟนอีกนะคะ เพราะว่า flight จากโคโลนของเยอรมันเนี่ย delay หนึ่งชั่วโมงมาถึงมาถึงที่ Istanbul ก็น่าจะประมาณตีหนึ่งก็เกือบเกือบน่าจะถึงแล้วนะคะ แต่ว่ารอ immigration อีก แล้วก็รอรับกระเป๋าอีกน่าจะประมาณตีหนึ่งกว่าๆได้กว่าจะได้เจอกันนะคะ ก็สนามบินใหญ่มากเหนื่อยมากหลงด้วยนะคะ หลงตรง immigration แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าโอ้ยเหนื่อยมากจริงๆ กลัวแถวยาวไม่ใช่อะไรหรอก แล้วก็ร้อนด้วยเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปเที่ยวกันนะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนหวังว่าฝนจะไม่ตกนะคะ พามาดูห้องน้ำห้องน้ำที่นี่เหมือนเหมือนของมาเลเซียเลยก็คือมันมีเอ่อก๊อกน้ำเอาไว้ล้างก้นด้วยทุกคน เราจะต้องหมุนตรงนั้นน่ะ เห็นปะแล้วน้ำมันจะออกตรงนี้ แต่ว่าเจสซี่ไม่ได้ใช้นะ เพราะว่ากลัวติดเชื้อ เอช พี วี นะคะ <laughs> ใช้ทิชชู่แทนเนาะ โอเค มารีวิวห้องน้ำ
One eternity later.
ตอนเจสซี่เจอผู้ชายของของเจสซี่แล้ว แต่ว่านางมีปัญหากับ eSIM ที่นางซื้อนะคะ แต่ว่าของเจสซี่ไม่มีปัญหานะคะ เราจะต้องรอนาง set up ก่อน เราเมื่อไหร่จะได้เข้าโรงแรม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันนะว่าเราจะถึงโรงแรมกี่โมงนะคะ ตอนนี้มืดมากนะคะทุกคน
Mustafa sen aldın mı?
เพราะว่าเจสซี่ใช้บริการเรียกรถแท็กซี่ แต่ว่าเรียกตั้ง แปดร้อย ลีราหนูแต่ในแอปอ่ะมันประมาณ หกร้อยห้าสิบ ลีรานะคะ ทีนี้แท็กซี่ข้างหน้าสนามบินเขาก็มาออที่เรา มันจะมืดหน่อยนะทุกคน มาออที่เราแล้วเขาก็จะขอราคาเท่านี้โอเคไหมเราเราทีแรกเรายังไม่ไปนะ เราตรวจดูในแอปก่อน ใช่ไหม เราตรวจดูในแอปก่อนมันราคา หกร้อยห้าสิบ แล้วทีนี้พี่คนขับแท็กซี่คนนี้ก็บอกว่า เจ็ดร้อย ได้ไหม เจ็ดร้อย โอ เคเจ็ดร้อย
Mustafa sen aldın mı Mustafa?
ก็โอเคก็ไปนะคะ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยูโร ไม่มีทางเลือกแล้วทุกคน เพราะว่ามันดึกแล้วนะคะ เดี๋ยวถึงโรงแรมแล้วเดี๋ยวจะบอกนะคะ คนถึงที่พักแล้วนะคะ จ่ายไป เจ็ดร้อย ลีราเนาะ เฮ้ย อยู่ชั้นสองนะ ตอนนี้คุณผู้ชายกำลังหอบกระเป๋ามานะคะ ไม่มีลิฟต์นะ มีแต่บันไดนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องยกกระเป๋า <laughs> หนักๆขึ้นมาชั้นสองนะคะ อันนี้เราเช่าอยู่ประมาณ สิบเอ็ด คืนนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะ ก็มีห้องครัว มีห้องน้ำ นี่ค่ะ bellboy ของเรานะคะ
Tomorrow.
ตอนนี้เรากำลังหาตู้ เอ ที เอ็ม ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ทาง slope มาก เช้าวันใหม่วันนี้ เราจะไปหาอะไรกินที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนนะคะ ตายตายตาย ทุกคนตอนนี้เจสซี่อยู่ที่ทักซิมสแควร์นะคะ เราเดินทางด้วย metro สาย เอ็ม สอง เนาะ เราซื้อบัตร Istanbul card นะคะ มาสองใบที่จริงหนึ่งใบมันสามารถใช้ได้สองคนแหละแต่ว่าเราค่อนข้างที่จะไม่มั่นใจก็เลยซื้อสองใบไปเลยเนาะ แดดออกทุกคนไม่หนาวมากผิดคาดมากนะคะ แล้ว mosque คือมัสยิดใหญ่มากเลยดูสิ แต่ว่าเราจะต้องหาทางเข้ามัสยิดตรงนี้นะ ว่าเราจะเข้าไปอย่างไรนะคะ นี่ทุกคนเขามีรถรางด้วยนะคะของทักซิมสแควร์เนอะประมาณไม่แน่ใจว่ากี่ลีรานะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ย่านทักซิมสแควร์นะคะเขาบอกว่าย่านที่นี้เนี่ยเป็นย่านที่ไม่เคยหลับไหลนะคะ มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะมากๆมายเลยเนาะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ เพราะว่าคนไหลมากทุกคน เยอะมากเลย ที่แรกเราจะไป Blue Mosque นะคะอาซุลตานอาเมดนะคะ แต่ว่ามันอยู่ไกลอยู่อีกฟากหนึ่งเลย เราจะต้องใช้เวลาเดินทาง วันพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้เราตื่นสายเพราะว่าเราถึงโรงแรมตอนตีสามทุกคนนะคะ โอเค อันนี้น่าจะเป็น museum ใช่ไหม Is this museum?
Hmm?
Is this museum or what?
No, no, no. Changing uh, money.
อ่า changing money. โอเค เรากำลังตามหา mosque นะคะ มัสยิดว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนดี มัสยิดด้านหลังเราตรงนี้นะคะ เขาเหมือนเขากำลังปรับปรุงอยู่เนาะ เราเดินไปเรื่อยๆว่าจะเจออะไร ทุกคนขนมหวานตุรกีน่ากินมากเลย คนตอนนี้เราอยู่ฝั่งยุโรป side นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปทางเอเชีย side ทางนู้น ถูกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าตรงนี้ยุโรป side หรือเปล่านะแต่แฟนบอกว่าตรงนี้เป็นยุโรป side นะคะ เป็นฝั่งของทวีปยุโรป ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งของทวีปเอเชียนะคะ เดินเท้า até a pé นะคะ ภาษาโปรตุเกส ไปค่ะ ไปกันต่อนะคะ Happy
Huh?
Happy
Happy.
Happy ตรงนี้ท่าเรือที่เราอยู่คือท่าเรือการากอยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เราเห็น เรา เราเห็นเอ่อมัสยิดด้านหลังนะคะ สวยมากเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปกันนะคะ น่าจะประมาณกิโลกว่าๆได้ เราจะเที่ยวแบบประหยัดที่สุดนะคะทุกคน มีคนตกปลาเต็มเลยค่ะ คนย่านนี้คือฝั่งทวีปเอเชียแล้วนะคะ ตอนนี้เสียงละหมาดแบบเยอะแยะมากมายเลย คนเยอะมาก เดี๋ยวจะให้ดู นี้เราอยู่ที่ตลาดเครื่องเทศนะคะทุกคน เราก็จะได้กลิ่นเครื่องเทศเต็มไปหมดเลย และนี่ก็คือขนม ขนมตุรกีน่ากินมาก ฮัลโหล
Malaysia.
คนมีแต่คนคิดว่าเราเป็นคนชาวมาเลเซียนะคะ เมื่อกี้นี้พ่อค้าถามว่าเป็นคนมาเลเซียหรือเปล่าเราบอกว่าไม่ใช่นะคะ I'm from Thailand นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่มัสยิดทุกคนแต่ว่าเราไม่รู้ว่าชื่ออะไร ใหญ่มาก
The next day.
วันนี้เรามาเที่ยวกันต่อที่ Blue Mosque นะคะ หรือชื่อเต็มๆของเขาก็คือซุลตันอาเมดนั่นเองค่ะ เป็นอ่าเป็นมัสยิดที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็น famous ของ Istanbul มากๆเลยนะคะ ข้างนอกเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวแล้วก็ใหญ่มากอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ จะบอกว่าเมื่อเช้าเลือดกำเดาไหลเลยนะ เพราะว่าคนที่นี่สูบบุหรี่จัดมากเลยทำให้เรามีเลือดกำเดาไหลเลยนะคะ ถ้าใครมาก็พกหน้ากากอนามัยมาด้วยก็ได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในเนาะต้องมาต่อคิวเข้ามัสยิดนะคะ ทุกคนแถวยาวมากค่ะ มีคนแบบเหนื่อยกับการเข้าแถวนะคะ เพราะว่าอยากเข้าไปเร็วๆเนาะเราไม่รู้ว่าเราเป็นผู้หญิงเราจะต้องใส่ฮิญาบหรือเปล่าเนาะเพราะว่าตอนที่เจสซี่ไปมาเลเซียเนี่ยจะต้องใส่ฮิญาบด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะเข้าไปดูข้างในมันจะต้องสวยมากๆแน่ๆเลยอะผู้หญิงอ่ะเขาจะต้องมีผ้าโพกหัวด้วยนะ แต่ว่าเจสซี่อ่ะไม่มีผ้าโพกหัวก็เลยต้องใส่ฮู้ดแบบนี้นะคะนี่นะเอาเสื้อแฟนมาเนาะ <laughs> ดังนั้นคำเตือนก็คือใครจะมาประเทศมุสลิมนะคะ ให้หาผ้าโพกหัวมาด้วยนะ ไม่งั้นจะต้องโดนใส่แบบนี้นะคะ <laughs> เราจะต้องคุมแบบนี้ไปก่อนเนาะตลกมากเลยอะแต่ว่าผู้ชายนี่เรื่องไม่เยอะเท่าผู้หญิงค่ะ ตอนนี้เราอยู่ข้างในมอสแล้วนะคะ เจสซี่ก็จะต้องสวมแบบนี้ไว้ก่อน เพื่อปิดอานัตหรือว่าของมุสลิมอานัตทั้งเท่าไหร่ไม่รู้นะคะเนอะทีหลังจะต้องพกผ้าโพกหัวไปด้วย เดี๋ยวจะให้ดูวิวข้างในค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงเนาะใหญ่กว่ามาเลเซียที่เจสซี่เคยไปปูตาจายามานะคะ เราออกมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ ฮาเกียโซเฟียหรือเปล่าหรือโซเฟียฮาเกีย <laughs> เจสซี่ชอบจำสลับชื่อนะคะ ซึ่งมันอยู่ด้านหลังเรานี่เองค่ะ นี่นะคะ เราจะเดินเท้าไปนะคะทุกคน เดินเก่งมากๆนะ ด้านหลังของเจสซี่ก็คือ ฮาเกียโซเฟียนะคะทุกคน แต่ว่าแดดค่อนข้างแรงมากเลย เหมือนทัชมาฮาลไหม เรายังไม่เคยไปทัชมาฮาลเลยนะคะ แต่คิดว่า จะไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ คือเราอยากเข้าไปข้างในนะคะทุกคน แต่ว่าแถวยาวมากเลยอะตั้งแต่ตรงนู้นนะคะ ยาวมาเรื่อยๆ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 จนถึงทางเข้าทางนี้เลย กำลังคิดอยู่ว่ากำลังตัดสินใจอยู่ว่าเราจะเข้าไปดีไหม เพราะว่าแถวค่อนข้างยาวนิดนึง วันนี้เป็นวันคริสต์มาสด้วยนะคะ แต่ว่านักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ
Two hours later.
ตอนนี้เรามาต่อกันที่อารัสตาบาซาร์นะคะ เป็นตลาด พื้นเมืองของ Istanbul นั่นเอง เขาก็จะขายพวก ถ้วยโถโอชามนะคะ มีการ paint ลายของตุรกีเนาะ แล้วก็เจสซี่จะเห็นไอ้พวกนี้บ่อยมากเลย ตรา ตาที่สามหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เนาะ มันก็ ค่อนข้าง popular นิดหนึ่งนะคะ นี่ เขามีโปสการ์ดด้วยนะคะทุกคน นี่แต่เราไม่รู้ว่าเราจะส่งไปให้ใคร สวยมากเลยอะ มีแก้วด้วย เจสซี่คิดว่าที่นี่นะคะ คงเป็นที่ที่เหมาะในการซื้อของฝากอย่างหนึ่งเลยเนาะ เพราะว่ามันมีหลากหลายสินค้าเลยที่เป็น ตุรกีเฉพาะนะคะ ลายของ Istanbul เฉพาะ น่ารักมาก แต่ว่าเรามีของขวัญให้กับครอบครัวของเราแล้ว จากโซเฟียฮาเกียเราเดินเข้ามาอีกนะคะ เราก็จะเจอ museum แบบนี้เลยทุกคน แต่ว่าเราจะต้องซื้อตั๋วเข้าไปเนอะซึ่งเราไม่รู้ว่าตั๋วราคาเท่าไหร่นะคะ ช่องช่องขายตั๋วก็จะอยู่แถวๆนี้ นั่นเองค่ะ
Later.
ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรืออะไรสักอย่างนะคะทุกคนมีเรือครูซด้วย สวยมาก ต่อค่ะทุกคนวันนี้เจสซี่พามาเที่ยวโดมาบาเซ่พาเลสนะคะ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ข้างหลังนี้เองทุกคนแต่ว่าก็คือเราต้องซื้อตั๋วเข้าอีกแล้วนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าตั๋วค่าเข้าเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวจะต้องให้คุณผู้ชายเช็คราคาก่อนนะคะ เราจะต้องมาเที่ยวแบบประหยัดประหยัดประหยัดงบมากเลยเนาะ แต่ว่าแถวค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นสถานที่สำหรับนักท่องเที่ยวแถวยาวมากทุกคน เมื่อวานนี้เจสซี่ไปที่ วิหารอะไรโซเฟียอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ แถวยาวมากรอคิวประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงกว่าจะได้เข้าไปข้างในนะคะ ก็เราก็รอจนมืดเลยเนาะเดี๋ยวไม่รู้ว่าเราจะไปข้างในกันดีไหมเนาะหรือว่าจะอยู่แค่ข้างนอกนี้ดีนะคะ แต่ว่าค่อนข้างที่สวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลัง ขึ้นเรือไปที่เอเชียไซด์นะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราขึ้นเรือถูกลำหรือเปล่าทุกคน เนาะไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะเราจะต้องไปเช็คเงินในบัตรนี้เอานะ เราสามารถใช้บัตร Istanbul กันได้นะคะ โอเค บนเรือนะคะทุกคนจ่ายไป สิบห้า ลีราค่ะ เนาะเราไปดูกันว่าอีกฝั่งเนี่ยเป็นเอเชียไซด์หรือเปล่า เราตามหาเอเชียไซด์ มาหลายครั้งแล้วนะคะ ที่แรกต้นคลิปอะเข้าใจผิดว่าเป็นเอเชียไซด์แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่นะคะ เราจะต้องไปอูซาดาเนาะเราจะไปดูกันว่าฝั่งทวีปเอเชียเนี่ยมีอะไรบ้างนะ นี่นะคะเพื่อนๆเราอยู่ตรงครูซนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งนู้นเนาะซึ่งเราไม่รู้ว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะคะ แต่เราเห็นโบสถ์ฝั่งนู้นปลายๆแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้เรือเรากำลังใกล้จะออกแล้วนะคะ ทุกคนตื่นเต้นจังเลยค่ะ ออกเดินทางแล้วทุกคน ลมเย็นมากเลย แต่ดีกว่าประเทศโปรตุเกสนิดนึงนะคะ ถึงฝั่งทวีปเอเชียแล้วทุกคนจากที่เรามาจากทวีปยุโรปนะคะ เราข้ามเรือมา ได้แบบสะดวกรวดเร็วมากใช้เวลาเพียงเจ็ดนาทีเท่านั้นเองต้องดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าขากลับเนี่ยเรือหมดกี่โมงนะคะ เราจะต้องลุ้นกันเนาะ <laughs> เพราะว่าเราหาป้ายเวลาไม่เจอค่ะทุกคน มาดูวิวข้างทะเลนะคะ คนที่นี่ชอบตกปลากันมากเลยทุกคน ระหว่างบริดจ์ระหว่างสะพานเนี่ยก็จะมีคนตกปลาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ Istanbul นกนางนวลเยอะมากค่ะ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งยุโรปที่เราได้ทำการข้ามมานะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ฝั่งเอเชียนะคะ ภูมิประเทศเขาเป็นประเทศที่ค่อนข้างสวยงามมากเลยค่ะทุกคนค่ะ สวยมากจริงๆนะคะ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะข้ามเรือกับฝั่งทวีปยุโรปนะคะทุกคน เพราะว่าที่พักเราอยู่ฝั่งนู้นเนาะ ถ้าเราตกเรือเราก็คงไม่แท็กซี่ก็ต้องรถบัส หรือไม่ก็ต้องเป็นนั่ง metro รถไฟใต้ดินไปนะคะ สุดยอดมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันที่เจ็ดที่เราอยู่ที่ Istanbul นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปนั่งเรือครูซไปเที่ยวล่องทะเลกับทะเล Istanbul นะคะ ตอนนี้เราลงจากสถานีฮาลิกนะคะ สถานีอยู่ด้านหลังเรานี้นะคะ เป็นสถานีรถไฟฟ้าเนาะ จ่ายไป สิบห้า ลีรานะคะ ตอนนี้เราก็รอเรืออีกหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าเรามาเร็วซะเหลือเกินเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะทุกคนยามเช้าตอนนี้เวลาเกือบเก้าโมงเช้านะคะ อากาศสดชื่นมากแต่ว่ากลิ่นกลิ่นอึน้องแมวก็แรงนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าแมวจรเยอะมากเลยค่ะเจอเรือของเราแล้วนะคะทุกคนลำสุดท้ายเลย ลำนี้สุดท้ายเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองขึ้นดูก่อนนะว่ามันจะ work ไหม ถ้ามัน work เดี๋ยวเจสซี่จะมาบอกว่าชื่อชื่อเรือที่เราใช้บริการเนี่ยชื่อว่าอะไรนะคะ แต่ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะ early นิดนึงเพราะว่าเรามาเช้าเกินไปนะคะ ต้องรออีกประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเลยเนาะที่แรกเขาบอกว่าเราจะต้องไปรออีกฝั่งหนึ่งเนาะแต่ทีเนี้ยแฟนก็เลยทักไปหาเจ้าของเรือนะคะ ว่าจะต้องไปรอที่ port ไหนกันแน่ที่ท่าเรือไหนนะคะเขาก็เลยบอกว่าให้มาท่าเรือนี้แทนนะคะเดี๋ยวจะต้องดูก่อนว่าชื่อท่าเรืออะไรเจสซี่คิดว่าน่าจะชื่อการากวยนะคะการากวยเนาะเพราะว่าอิมานูนูน่าจะอีกฝั่งหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นการากวยหรือเปล่านะคะโอเคเราก็จะเดินเที่ยวเล่นๆค่ะ ตามข้างทางนะคะ ก็จะมีร้านขายอาหารทะเลเต็มไปหมดเลย แต่ราคาก็ค่อนข้างแรงนิดหนึ่งนะคะ เราจะไปดูกันว่าเรือ cruise ของเรานี่จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ นั่งขึ้นเรือนะคะทุกคนเพราะว่าคุณผู้ชายกลัวว่าถ้ามาสายเนี่ยเราจะได้วิวที่นั่งที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ เราอยากได้ที่นั่งที่ดีๆเนาะได้ชม feel บรรยากาศแบบสวยๆนะคะ และอันนี้คือ เรือ cruise ของเราค่ะ เราอยู่บนเรือแล้วเขามีห้องอาหารข้างในด้วยนะ แต่ว่าเราจะขอขึ้นไปบนดาดฟ้าก่อนละกันนะคะ เพราะว่าเราจะได้ดูวิวทะเลได้อย่างสวยงามมาก ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะคะนิดนึงเนาะ It's so good มากเลยทุกคน feeling good มากนะคะเดี๋ยวเราจะไปหาวิวดีๆอู้อันนี้คือระเบียงดาดฟ้าของ ของ เรือ cruise ของเรา ค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะคะ ที่จะพาไปดูข้างล่างเรือนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีห้องอาหารด้วยแต่ว่าเราจะไม่ได้เข้าไปกินในอาหาร เพราะว่า ไม่ได้รวมในราคาที่เราซื้อมานะคะ แต่ว่าเรามีของกินของเราเตรียมมาแล้วเนาะจะพาไปดูข้างล่างนะคะ นี่นะคะทุกคนเป็นแบบ
Okay, thank you.
มินิคาเฟ่เนาะ ดูดีเลยนะคะ แต่ว่าเราคิดว่าเขาไม่น่าจะรวมในตั๋วของเราเนอะเพราะว่าแฟนบอกว่าไม่ไม่รวมในตั๋วนะคะ เรา ซื้อมาเฉพาะล่องเรืออย่างเดียวนะคะ
Мест
ตอนนี้เรือออกเลยนะคะทุกคนแต่ว่าวุ่นวายมากเลยเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมากนะ
очень-очень, очень высокий.
คะ
Чтобы вы понимали, если вам кто-то рекомендует ресторан на Галатском мосту, а если это таксисты или люди, которые обслуживают вас на ресепшене,
เขาก็จะพาเราไปเที่ยว สถานที่ประวัติศาสตร์ของ ประเทศตุรกี เนาะ อันนี้คือด้านหลังของเจสซี่นะคะ
э, имейте в виду, что, скорее всего, за то, что вы туда придете, они получают комиссию. Поэтому я не рекомендую вам туда идти. В районе Каракёй. Ну и самое главное. Пока сейчас справа по борту мы видим два континента в одном мгновение.
ตอนนี้เจส ซี่อยู่ระหว่าง สองทวีป นะคะอันนี้คือทวีป ยุโรป แล้วก็ฝั่งนี้เป็นทวีปเอเชีย
Позади нашего корабля, а также слева у нас европейский континент, а впереди справа уже виднеется азиатский.
นะคะ ด้านหลังของเจสซี่ ตอน นี้เจสซี่อยู่ ระหว่างกลางสองทวีปคือยุโรปกับเอเชีย
Таким образом мы будем с вами продолжать движение.
สุดยอดมากทุกคน ถ้าฝั่งยุโรปก็จะ ดู elegant ขึ้นมานิดหนึ่งนะคะส่วนทางเอเชีย
Сейчас мы уже с вами находимся в Босфоре. И Босфор — это канал, который разделяет два континента и соединяет два моря.
ก็จะ สไตล์ เอเชียเลยอะ
Сейчас мы движемся по направлению к Черному морю, но достаточно
เอเชียจะอยู่ฝั่งนู้น
Architect family called Balyan family.
คนสะพาน
Crossed from the Asian side on the right, the left side, the European side.
ที่เราเห็นนี่คือเป็นสะพาน ข้ามทวีปนะคะ ข้าม จากทวีปยุโรปไปฝั่งทวีปเอเชียนะคะ
And people of Istanbul, the public is trapping them on top of this bridge
เป็น สะพานที่ยาวมากเลย
where two hundred fifty-eight people died and many more people got injured as well.
Intercontinental Bridge นะคะภาษาอังกฤษ เนาะ Continental
So after that incident, the bridge's name was changed to fifteen July, the Martyr Bridge.
แปลว่าทวีปนั่นเอง
Across there, there is a forest also for the martyrs of fifteen July too.
เรา สามารถข้ามทวีปได้ ทางบกแล้วก็ ทางเรือแล้วทุกคน
So
Года, когда именно здесь стояли танки и погибло большое количество людей во время попытки военного государственного переворота. Пока что наслаждайтесь Виды Босфора и делать фотографии. Спасибо.
ทุกคนดูด้านหลังเจสซี่นะ นกเยอะมาก เห็นไหมทุกคนด้านนี้เป็นฝั่งทวีปยุโรป ส่วนด้านนี้เป็นฝั่งทวีปเอเชียนะคะ เราอยู่ที่ดินแดนสองประเทศ สองทวีปประเทศตุรกีนะคะ เราอยู่ที่จังหวัด Istanbul นั่นเองค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หัวเรือนะคะทุกคน สวยงามตามท้องเรื่อง